เขาขายลูกกระรอก
นั่นขายลูกกระรอกเพิ่นว่า
ไม่เลี้ยง
นั่นเห็นบ่อยู่ลำปางมันมีทุกอย่างนะกิ่งมีบางมีกระรอกมีกระแต
อืม อืม
เยอะแยะ
ชัยภูมิก็มี
มีอยู่แต่ว่า
แล้วถุงอะไรมาไว้เนี่ย
เอาอันเอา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 เลียดใส่ซื่อๆเพราะว่าแม่นี่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เพราะว่า
อุ่นไว้เหรอ
แม่ แม่มัดเอ่ออิหยังเกาะเขาเฮ็ดเลือดเลือดน้ำตกแล้วที่แม่ลิ้นเอาแต่น้ำไม้แม่ขี้คร้านแม่ขี้คร้านไปอันไปปั้นไปคั้น
อ๋อ อ๋อ
อันที่ก้อนมันแม่ก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เลยรัดถุงก็เลยทิ้งไว้ให้มันสุกไง
อ๋อ ยัง
ไฟติดบ่นี่ ไม่ไฟปิดหรือยังน่ะ
ติดแล้ว
แม่บ่เห็นแม่ว่ามันไฟมันโมงอยู่ซะนี่
ไฟอะไรนะ
มันโมง
ไฟโมงคืออะไร
มันติดไง
เดี๋ยวภาษาอีหยังเงี้ย
ไฟติดมันโมง เอามันติดเขาก็เอิ้นโมงเด้เก่ง
โอ้ย ไฟโมงไปนะ
เออมันโมง มันติดโมงสิแม่
สว่างเหรอเขาแปลว่าสว่างเหรอ
เออสว่างมันโมง
อ๋อ
เป็นนักแสดงของ อาร์ ที วี
เอา กะว่าโมงซื่อๆก็สงสัยดีๆเนาะ
ไม่เคยได้ยินไง
เอาก็ได้ยินแม่ซาเพราะว่าคนสิใส่ภาษาแม่หลายอยู่เด้อถามมึงโลด ถามมึงโลดเพิ่นก็ใส่คำว่าโมงคือกันนั่นล่ะ หุงโมงเห็นไหม
เคยได้ ไม่เคยรู้จักหรอก
เออ
แปลว่าอะไรหุโมง อุโมงค์เหรอ
ไม่ใช่ เอาอันคำคำว่าคำว่าหุงโมงนี่เคยใส่บ่ไฟไฟมันไฟมันติดโมงเนี่ยเคยใส่บ่ มันติดแล้วบัดนี้ภาษาเฮาอื่นว่ามันติด
มันมงมัน
นั่นน่ะเห็นบ่เพิ่นก็ใส่คือกันเก่ง
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เออติดติดอันมันหุงโมงเห็นไหมนั่นเห็นบ่
ผมคนระยองผมยังรู้เลย
นั่นน่ะเห็นบ่เพิ่นอยู่ระยองเพิ่นยังฮู้ว่ามันหุงแล้วมันมันหุงโมงแม่
ไม่รู้จัก
เฮ้ย เก่ง เข้าใจยากเห็นบ่เพิ่นยังบ่เข้าใจยากเลย
ก็ไม่เคยได้ยินเนาะได้ยินแต่อุโมงค์หมวกอีโมงเงี้ยได้ยิน
เดี๋ยวเพิ่นสิคอมเมนต์มาว่าโมงต้องถามว่าโมงคืออะไรวาจั่งสิ
เออ
หุงโมงว่าจังสิ เพิ่นสิตอบมาเลยเพิ่นเพิ่นรู้จัก
เออถ้าอีสานกับไทยลื้อเจอกันเนี่ย
เอ้า ไม่ไม่กินอะไรกับเขาเลยเนี่ย
อ๋อข้าว
อ๋อข้าวเหรอจ้ะ
แม่ก็ลีลาไง เออไปไปเนี่ยนี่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 
ถ้าอีสานอีสานเจอไทยลื้อนี่จะไปยังไงเนาะ
ฮะ
คนอีสานเจอไทยลื้อนี่จะเป็นยังไงเนาะภาษาเนาะ
ไทยลือไปได้อีกบัดที่นี่
ชนเผ่าไทลื้อ
ลำลำปางเป็นไทยลื้อนะ
ครับเป็นคนไทลื้อ
เอาปัดเก้งแล้วเข้าใจแม่บ่เข้าใจ
เออ
ไทยลือว่าตี
มันเลย เออ
เขาก็จะมีเผ่าแบบ
อย่างอย่างกับไอ้ มะม่วงเนี่ยเนาะ
ดี
ถ้าเป็นอีสานก็จะบักม่วงเนาะ
เออ
ถ้าเป็นไอ้ไทยลื้อมันจะบอกว่าโมง
นั่นเอาอีกแล้ว
โมง
เอาอีกแล้ว
ไทยลื้อว่าโมง
อะไร เออโมง
เออโมง ถ้าบ้านนะกลับบ้านนี่ไม่เรียกว่ากลับบ้าน
เออ
อืม
ไทยลื้อจะเรียกว่าเออกับเฮิรน
กับเฮือนกับ
เออ
กับเฮือน
เฮือน เออเข้าใจอยู่อันนี้
อืม กับปิกเฮิร์น
อืม
เหมือนสกลเนาะปิกเฮิร์น
เออสกลสกลอีโพอีเพ
เออ
อีโพอีเพ
เอออีเบะ
เมื่อก่อนเคยไปเถียงกับคนลื้อ ผมว่าเถียงกับ
อืม
คนลือ
คนลื้อ มันบอกกับเฮิรนไรเขาก็ว่า
น่าแม่น่าจะอยู่คนลื้อเนาะเพราะไม่เคยเก็บเลยลื้อตลอด
เอ้าบ้านแกอยู่บ้านกล้วยไงกลับไปทำไมเขินเนี่ย
เออ
แม่แม่นี่คุณแม่นี่จะเป็นไทยลกครับ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างจะลกหมด
ฮัลโหล
อ้าวขายของมันก็โลกแหละเนาะ
ครับ อ๋อ
ทั้งลื้อทั้งลกอ่ะ
ขายของเป็นอึดเติดมันก็บ่เป็นขายของทละเก่ง
เออโอเค
อ่าที่ หลังหลังอบตครับ ครับ
ตามเร็วๆคุณพ่อเขารอข้าวนะ
โอ๊ยจะมากันจะมากันดิก็บอกเลี้ยวเนาะ โอ้แล้วกินแต่ข้าวเนาะแล้วบ่กินอันมื้อนี้เนาะแล้วกินบ่เป็นเนาะ แล้วเป็นคนลือเหรอแล้วกินบ่เป็นเนาะ
ต้องลองชิมปลาร้าแม่หอยเนาะ
เพิ่นบ่ซิมดอก
เออสวย
ก็นี่ไง มันฝังมุกด้วยเนี่ยเห็นไหม นั่นเห็นบอมันฝังมุกด้วยนะคะนี่ไงเม็ดมุกมันน่ะ แล้วอะไรอีกเนี่ย